กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันมานานนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมใหม่บ้างก็คือเกม Survey นั่นเองนะครับผม ก็คือเกมกระโดดอย่างที่ทุกคนเคยเล่นกันตอนเด็กๆนั่นแหละ จริงๆผมก็เคยเล่นอยู่นะ แต่ผมลบไปแต่ผมคิดว่ามันสนุกผมเลยจะเอามาให้ทุกคนดูนะครับ ไปเริ่มกันเลย ก็คือตามที่ทุกคนเคยเล่นกันนั่นแหละครับ ก็คือมันจะให้เรากระโดดหนีผู้คุมใช่ไหม แล้วเราก็แบบให้เรามุดใช่ไหมฮะ อันนี้ผมโหลดมาใหม่เลย เดี๋ยวอันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็ไม่แน่อาจจะมี EP 2นะ โอเค นี่ครับ มันก็อย่างที่ว่านะครับ มันก็จะให้เรามีสเก็ตบอร์ดใช่ไหม แล้วมันก็จะมีสถิติเราอยู่ข้างบนนะครับผม ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ สกอร์ นั่นแหละ เราก็สามารถทำลายสถิติได้นะครับ นี่ เราก็สามารถสมมุติแบบซื้อแบบ เราสามารถเก็บตังค์ซื้อได้นะพวกเนี้ย ใครหลายคนเคยเล่นในวัยเด็กแน่นอนนะ อย่างเช่นผมเคยเล่นในวัยเด็ก โอ้ย โอ้ แต่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แต่ตอนนี้ผมก็ยังเด็กอยู่นี่นะ โอ้ย วิ่งไปเลยสิครับ โอ้โห โอ้โอ้ย กระโดด คือผมบอกเลยนะ ตอนผม5 ขวบผมเล่นอย่างเงี้ย คือผมโคตรหนุกอะแบบกระโดดไปกระโดดมาคือหนุกไม่พอนะ คือมันเพลินมากทุกคน มา ไม่ต้องพูดรอทำเพลงกระเซงกระโซอะไรแหละ มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือตอนเด็กๆอะคือสมมติแบบกำลังบินอยู่ใช่ไหม คือผมชอบเก็บเหรียญให้ทันไง มีใครเคยเล่นแบบเก็บเหรียญให้ทันเหมือนผมบ้าง แบบอย่างเงี้ยแบบฟึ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 บอะไรอย่างเงี้ย มีใครเคยเล่นนะ ถ้าใครเคยเล่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แต่คือมันเสี่ยงโดนผู้คุมจับ โอเคเรียบร้อยผมโดนจับแล้ว นี่นะครับผมพอวิ่งเสร็จมันก็จะมีบอกอันนี้นะครับผม สกอร์ของเรา นี่ครับ สกอร์ผมได้ 2,000 นะครับ อันนี้คือยังไม่จริงจังอะไรมากนะครับ นี่ แล้วมันก็จะมีให้เรามาซื้อตัวละครด้วยใช่ไหม นี่ มันก็จะมีให้เราเติมเงินด้วยแต่ผมไม่เติมดีกว่า รอเก็บเงิน มันก็จะมีให้เราซื้อเลย พวกตัวละครนะครับผม อันนี้ก็ คือมันให้เราซื้อใช่ไหม อ๋อ ก็เป็นแบบพวกสกอร์ได้ แล้วก็เรามาดูพวกของกันนะคะ มีกล่องสุ่ม ก็คือแบบมีครบเซตอ่ะ ให้เราซื้อ ไม่ใช่ครบเซตให้เราใช้นะครบเซตให้เราซื้อนะ อันนี้ก็จะเป็นมงกุฎนะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับท้ายเลย คืออันนี้ diamond ยังไม่มีใครเลยนะครับ ก็คือมันจะให้เราเล่นแบบออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าน่าจะ ออฟไลน์ไม่ก็ออนไลน์นะ เพราะอันนี้ผม เล่นมันก็นานแล้วเหมือนกันผมยังไม่รู้เลย ไป เล่นกันต่อเลยครับท่านผู้ชม สมมุติถ้าเกิดมี EP 2เนี่ย EP ที่ 1อันนี้เนี่ยใครเนี่ยที่อยากจะ เล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยว EP 2เนี่ยใครอยากได้ให้ผมทำสกอร์เท่าไหร่เนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะทุกคน ก็สามารถถามผมได้เลยนะ ช่วย เก็บเหรียญไปเลยสิครับ เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เก็บ คือผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากเลยอะ ชึบ เนี่ยผมจำได้ว่ามันจะมีที่ดูดเงินแบบนี้ แล้วเราก็สามารถวิ่งได้สบายแบบไม่ต้องเก็บเงิน เดี๋ยวเราจะลองเล่นไปสักพักหนึ่ง คือเราต้องแบบหลบรถไฟให้ดีๆนะครับเนี่ย ชเวฟอุ้ย นี่ นี่ เราจะลองท้าทายกันบ้าง โอ้ชเวฟชเวฟเอ้ โว้ ว้าว ว้าว ว้ย โอ้ยผู้คุมตามทันแล้วทุกคนไม่น่าท้าทายเลย โอเค เราได้ไอ้นี่กระโดดละกระโดดลงไปเลย กระโดดเลย กระโดดเลยกระโดดเลยโอ้กระโดดข้ามรถไฟเลยทุกคน โอ้มุดมุดสิครับรออะไร โดด มุดฟืบฟืบโดดลง มุดสิครับ มา โอเคฮะเราเลือกถูกทางแล้วเมื่อกี้อู้โอ้โห ชึบชึบชึบนี่ฟึบฟึบ ฟึบ โอเคเฮ้ยมีไอพ่นสวย นี่โอเคเราก็เก็บเหรียญไป แบบชิวๆเลยนะฮะ โอเคงั้นเราก็บินขึ้นไปอีกรอบยูฮู อุ้ยอุ้ยทุกคนเราสามารถเก็บเหรียญจากตรงข้ามได้โดยที่ไม่ต้องวิ่งไปเก็บเลยนะ โอเค ฮึบ โอเค อุ้ย เกือบแล้วทุกคน ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเนาะ คือคราวนี้ผมตั้งใจทำให้ได้เยอะที่สุดนะสกอร์ ชึบ โอเค โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ต้องใช้สมาธิก่อน ไม่งั้นถ้าเกิดไม่มีสมาธิก็คืออาจจะแบบมือลอยแล้วแบบตกได้เลย เอ้ยเห็นไหม ผมลืมดูทางเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รอเวลาให้มันหมด นี่ผมทำได้ 4,000 สกอร์เลยนะครับรอบนี้ โอเค แล้วก็จะได้เหรียญมาประมาณนี้นะครับ นี่กินไส้กรอกไปหนึ่งที โอเค เห็นไหมฮะทุกคนมันก็จะมีให้เราทำลายสถิติให้ผ่านนะคะ เดี๋ยวผมมีเป้าหมายไว้ว่า ผมจะขึ้นมาอยู่ไดมอนด์ให้ได้เลยนะ หรือไม่ก็แชมเปี้ยนไปเลยอ่ะ ผมมีเป้าหมายเนี่ย คือผมทำไม่ได้เลยเว้ยแต่ก่อนอ่ะ เดี๋ยว EP ต่อๆกันนี่แหละ ผมจะมาพยายามทำให้ได้ฮะทุกคน ถามว่าทำไมถึงหยุดไปเยอะเลยนะคะ หยุดการทำคลิปเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเจ็บคอถึงตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ ผมกลัวทุกคนรอนานแบบทนไม่ไหวนะ ก็เลยมาอีกรอบมา มากระโดดขึ้นรถไฟไปทีนึง กระโดด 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 กระโดดไปทีนึง โอ้โห ชึบ หลบ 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 ว้าย ทุกคนผมไม่น่าเล่นพิเรนเลย ตามมาสิผู้คุม ฮ่าฮ่า ตามมาเลย ชิป โอเคนะทุกคนเราจะต้องมุด โอเค โอเค ไปโอเค เราต้องเก็บเหรียญให้ครบนะ โอเค เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลย วู้ฮู้ กระโดดขึ้นรถไฟได้เลยอ่ะ นี่ กระโดดขึ้นรถไฟเลย นี่ขอมุดหน่อย ขอเก็บดาวดีกว่า ไปฮะไปฮะยาวๆยาวๆตอนนี้ผมได้แค่ 5,000 สกอร์นะ ถ้าดูไม่ผิดนะอู้เพราะตอนนี้ผมต้องดูทาง โอ้อ๋อทุกคนถ้าเกิดทุกคนเล่นได้สกอร์เท่าไหร่กันเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ แล้วใครที่อยากให้ผมทำถึงสกอร์เท่าไหร่เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้เช่นกันโอเคชูบรอดอย่างฉิวเฉียดซึบซึบมาซึบเจอตู้คอนเทนเนอร์นะฮะฟึบหลบอุ้ยกระโดดเกือบไม่ทันปุ๊บโอเคโอเคฮะเราก็จะสามารถเก็บเหรียญได้แบบตึงๆหลบมาหลบหลบมาไม่นะไม่นะชึบโอ้โหโอ้โหโอเคครับเราก็ได้ไอพ่นกันแล้ววู้สบายแล้วไปชึบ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 โอเคคือผมจะพยายามเก็บเหรียญให้เยอะๆโอ้ว้าวโอ้โอ้ยอุ้ยผมกดมั่วเลยคือเกมมันเริ่มไวขึ้นนะโอเคชึบมุดไปปึ๊บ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 อุ้ยสวยโอเคโชคดีนะที่ผมยังได้ไอพ่นโอเคชึบชึบชึบมุดเลยสิครับปุ๊บชึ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 บชอเยี่ยนี่โอเคตอนนี้ยังคงวิ่งได้อยู่คูณ2ไปเลยสิครับวิ่งบนรถไฟไปเลยโอ้โหไม่เฮือเลยอ่ะโอ้ได้ 1,600 เอ้ย 16,000 โอเคโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมและ EP หน้าจะเป็นอะไรไปดูกันเลยจะเป็นยังไงนะ EP หน้ารอได้เลยแต่ในคลิปนี้นะผมก็ยังไม่เขียนว่า EP 1เนาะเพราะคลิปผม EP 1มันมีเยอะมากมากโอเคครับทุกคนอย่าลืมด้วยนะว่าคลิป คลิปผมเนี่ย จะ ลงทุกๆวัน จันทร์นั่นเอง จะลงทุกๆวันจันทร์นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว อย่าลืมรอ EP 2นะ ไปแล้ว